ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ที่นู่นมาเป็นยังไงบ้าง
เล่ามาแล้วไง
เล่าเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ไง
ไหนเล่าใหม่สิ
พี่ไม่รีบมาดูอ่ะหนูบอกว่าคนไต้หวันเขาดูเป็นคนสุภาพ
ใช่ใช่อาหารอร่อยไหมคะ
ดีมารยาทดีอ่ะ
เขากินเยอะตามใจหนูไหม
โอ้ยพี่พีไปกินอะไรนะเขาน่าจะอยากกินมาหลายปีแล้วแล้วเขาไม่ได้กินไง เขากินแบบ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่พีชจะกินได้เยอะขนาดนี้อ่ะ
นี่มันเป็นแบบร้านหม่าล่าดังๆมันชื่อหม่าล่าฮอตพอตหรืออะไรไม่รู้ที่คนไทยชอบไปกินนะแล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
พี่พีชเราเรื่องอื่นมากไม่ได้นะ
แล้ว
AI เขาจะบอกว่าหนูอ่ะไม่ขายของพูดไม่ตรงกับสินค้าที่ถืออยู่
เอ้าเหรอ ไม่กำลังจะบอกว่ามันมีแบบ
อันหนัก
ที่เป็นเหมือนกับแบบเป็นบ้องไม้ไผ่อ่ะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาหมึกให้ตัดตัดแล้วเอาลงไปในหม้อก็กินไปเกือบใช่อร่อยมากกินไปเกือบ20อันมั้ง
อร่อย ชื่อร้านว่าอะไรนะ
หม่าล่าฮอตพอต
อร่อยอ่ะ
โลโก้สีแดงแดง
อืม
ยิ้มก่อนไปแล้ว
เชื่อปะ ฉันส่องนางอยู่นานไม่ได้เข้ามาพอแก้มบุ๋มเรียกพี่พีชฉันก็รู้ว่าพวกเธอชอบส่องกันอยู่ข้างนอกฉันเห็นทุกแต่ละคนเอาคลิปไปลง แคปอยู่ข้างนอกทั้งนั้นแค่กดเข้ามามันไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่อ่านชื่อหรอกว่าใครเข้าร่วมอ่ะกดมาให้มันชื่นใจหน่อยไม่ได้หรอ
<laughs> ตลกอ่ะ
ฮะ ไม่ได้เลย กดเข้ามาให้รู้สึกว่าอุ๊ยคนเข้ามาไม่ได้เลย
ไม่แต่เดี๋ยวน่าจะบอกทุกคนว่ารอบนี้ไปหนูตื่นไม่สายเลยนะหนูเป็นคนเก่ง
วันนี้เป็นวันแรกที่เราต้องห่างกันอีกแล้ว คิดถึงหนูยัง
<laughs>
หลงเสน่ห์หนูใช่ปะ
มีคนไปตัดตอนที่เขาบอกว่าเขาหลงหนูอ่ะตลกอ่ะ
หลงเสน่ห์หนูก็ไม่บอก
ทุก ไม่รู้ทุกคนไปดูคลิปที่ออนเมื่อวานหรือยัง เนาะ
เอ้ยอย่าพูดเดี๋ยวของหนูมีปัญหา
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะไปช่วยดูกันด้วยเนาะ
พูดไม่ได้ ต้องสิเก้าว่ามันทักทาย
<laughs> ไปแล้ว
ไปไหนอะ
อะไรนะยังไม่ได้รื้อกระเป๋าเลยไปรื้อกระเป๋าก่อน ยิ้มก่อน ยิ้ม
ฮะ
ยิ้มหน่อย <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน
ไปแล้วเขาไปแล้วเธอ ผู้ชายไปแล้ว ผู้ชายหนีไปแล้ว ยิ้มตามอ่ะโอเคเลยเธอแสดงตัวว่าเป็นฉันเหรอ <laughs> หรือยังไงเล่า ฉันไปบ้างดีไหมฉันไปบ้างดีกว่า ฉันไม่อยู่แล้ว <laughs> พอพีทไปเธอก็ตามพีทไปหมดเลย ก็ตามเขาไปหมด ไม่น่าเลย พี่พีทไม่ให้ไป ขอดูบ้านเหรอคะแบบบ้านเหรอ ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่สรุปแบบ แต่คร่าวๆอะรู้ว่าอยากได้แบบไหน พี่พีทอะ คือพี่พีทอะเขาชอบแบบหรูหราใช่ป่ะชอบแบบ มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ ไม่ใช่เป็นเรียบๆแต่เราอะจะชอบแบบเรียบๆเป็นสไตล์แบบ สิบเหลี่ยมๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่พีทก็จะชอบอีกแบบหนึ่ง พี่จุ๋มไปอยู่ด้วยไหมไปสิทำไมจะไม่ไป ฮะผมเป็นผู้ชายผมยังหลงพี่พีทเลย ถามจริง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่ฉันนะ พีทต่างหากที่มีเสน่ห์ฉันโอ้โหอะไรคะมีอะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้น ส่งอะไรเยอะแยะขออนุญาตออกนะคะมันทนไม่ไหวละ หน้าขาวขึ้นจะต้องเปลี่ยนรองพื้นก็บ้านเขาอะต้องตามใจเขาสิ แต่ถ้าเขาบอกให้เราช่วยออกอะมันก็ต้องเป็นของเราสิ มันก็ต้องเป็นของเราด้วยไง นึกออกไหมเขาก็ต้องตามใจเราด้วยไง เพราะถ้าเราออกอะออกตังอะ ต่อให้มันจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้ปะ เธอ ก็พีทบอกว่า แต่เขาก็ยังไม่ได้เอาตังค์ฉันนะ ถ้าฉันช่วยจ่ายมันก็ต้องเป็นของฉันด้วย กำลังคิดถึงอยู่เลยพี่กระโปกสวัสดีค่ะ ไม่บอก พูดอย่าพูดชื่อโรงเรียนไปคนเขาจะรู้กันหมดเว้ยฉันไม่น่าจิ้มเลยฉันจิ้มเองอ่ะพอเดี๋ยวมันก็หาย แล้วอะไรคือการพูดแบบไม่มีกัก พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากพูด พาน้องโมเดลมันไม่ไปหรอก จริงๆ เดี๋ยวมันไม่น่าจะไปค่ะ ต้องใช้ตัวไหนก่อน หมายถึงอะไรนะ ครีมเหรอ ถ้าเกิดหน้าเป็นสิวลองใช้ ที่สิวขึ้นเพราะอะไรใช่ไหมคะ น่าจะเกิดจากฝุ่น อากาศ หวยออกใช่ไหมหวยออกเลขห้องหนูเนาะ แล้วก็เลขห้องพี่พีท เพราะว่านอนคนละห้องห้องติดกัน ก่อนนอนพี่บุ๋มไปแล้วพี่อ้วนตอนนี้พี่ไม่กินแล้วพี่ว่าพี่จะหยุด อดอาหารก่อนแบบนึง <laughs> เลิกรับประทานอาหาร เดี๋ยวพี่ก็จะไปรู้เหมือนกัน โอ้ย พี่บุ๋มหลับยากไหมยากค่ะ พี่บุ๋มค่าไฟบ้านบ้านพี่ค่าไฟหูฉีกอยู่แล้วประมาณ 2-3 หมื่น เพราะเปิดแอร์ตลอด ละครไม่น่าจะเล่นนะคะ ใจร้อนสิ ของเราลดสิวเอาจริงๆไหม ถ้าเป็นสิวมันต้องรู้ว่าเป็นสิวอะไร อย่างสิวแพ้อากาศหรือแพ้อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องกินยาแก้แพ้อากาศแพ้อะไรอย่างงี้ไปด้วย เผาไม่เสร็จสักทีวันเนี้ย จริงค่าไฟขึ้นเยอะ อยากรู้ได้แก้วเปล่า ฮะ แก้วอะไรนะ โอ้ยขอบคุณค่ะไปไต้หวันได้ของเล่นมาเยอะน้อยมาก มีพี่พีบอกว่าพี่พีจะทำห้องไลฟ์แล้วก็ห้องเก็บของเพราะว่าของจะได้ไม่รกที่บ้าน พี่พีกลัวบ้านรก พี่บุ๋มเริ่มเฮ้ยเราพูดได้เหรอฉันมีพักในใจของฉันอยู่แล้ว หนูไปหาหมอปรึกษาแล้วนอนไม่หลับ พี่พีทบอกว่าให้เราทำหน้าแบบปล่อย พยายามปล่อยปากแล้วก็พยายามกดไหล่ลง แต่ก่อนพี่กินยานอนหลับกินเยอะด้วย แล้วก็ลดค่อยๆลด ค่อยๆลดแล้วก็ดีขึ้น ไปหายูอยากไปหายูจินนะยูจินน่ารักเนอะ ยูจิน แก้มยุยเวอร์